<laughs> นี่ก็คือทีมงานนะครับ ก็เป็นคณะทัวร์ที่มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาดิ จะมาซื้อก็ได้นี่ก็ไม่แพง สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านซำตารมย์อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ก็จะมา กินทุเรียนนะครับ ว่า ทุเรียนปีนี้จะมีรสชาติมีปริมาณขนาดไหน เดี๋ยวจะพาไปชมบุฟเฟ่ทุเรียน เขาจะเสิร์ฟทุเรียน แล้วก็จะมีมังคุดมีเงาะนะครับ แต่ละปีแต่ละปีก็จะมีคณะทัวร์จากที่ต่างๆนะครับ โอ้เยอะเลยวันนี้ก็ถือว่ามีพี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับที่มา กินทุเรียนอยู่ที่นี่ก็คือบ้านซำตารมย์นะครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชม สถานที่ที่เขาจัดให้กินทุเรียนแบบบุฟเฟ่ต์เขาเรียกว่ากินไม่อั้นกินเท่าไหร่ก็กินทั้งเงาะทั้งทุเรียนและมังคุด ขออย่างเดียวบอกว่าห้ามห่อว่างั้นนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะครับ วันนี้เรามารถบัส2คันนะครับ นี่รถบัส2คนคณะทัวร์ที่มาจากอำเภอ
สวัสดีค่ะถึงแล้วค่ะสวนทุเรียน
เขาวงกุชินารายณ์สวนทุเรียนสามพี่น้อง
ถึงแล้วสวนสามพี่น้องค่ะ
ครับสวนสามพี่น้องมาถึงแล้ว นี่ก็เรามากับคณะทัวร์นะครับรถบัส2คัน มาแล้วครับ
สวัสดีค่ะถึงแล้วนะคะ
สวัสดีครับ คุณหมอถอดแมสออกให้ดูซิว่าสวยขนาดไหนแป๊ว นี่คุณหมอด็อกเตอร์ก็มา
สวัสดีค่ะวันนี้ตั้งใจเต็มที่
สวัสดีครับ ตั้งใจเต็มที่สวัสดีครับ สวัสดีลูกสวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วไปวันนี้
ยังไงสนุก
เราจะไป
แต่ว่าเอาสีเราใจ
เขาเรียกว่ามากินทุเรียน บุฟเฟ่ทุเรียนว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับ
ของร้านมีทั้งคุณค่ะ
มักสีสูตรศาสตร์บาดตาใต้ โอเคเลยสบายสบาย
นี่คือสวนสามพี่น้อง
โต๊ะละ6ท่านได้เลยค่ะ
เป็นไงลูกช่วงนี้มีลูกค้าเยอะไหม
ช่วงนี้ลูกค้าเยอะค่ะ เป็นช่วงเข้าช่วงเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟลูกค้าก็จะเข้ามาเยี่ยมชมสวนเป็นเยอะเป็นพิเศษ
ลูกค้าเยอะ เราเริ่มนี่มานานหรือยังตรงนี้
ที่สวนเปิดวันที่ 28 พฤษภา
โอ้28 พฤษภาตอนนี้ก็เดือนมิถุนาปลายเดือนแล้วเนาะแสดงว่าเปิดมาแล้วประมาณเดือนหนึ่งละ
ค่ะ ค่ะ ประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะ
ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
เดี๋ยว
จ้ะ โอเคลูกขอบใจมากครับเดี๋ยว จะพาเพื่อนๆไปชมว่าไปดูว่า วันนี้บุฟเฟ่ทุเรียนเขาจะมีอะไรบ้างนี่ขาดไม่ได้ครับก็คือมีมังคุด มีเงาะ มีมังคุดมีเงาะ นี่ก็เป็นคณะทัวร์นะครับที่มาจากกาฬสินธุ์นะครับที่จะมากินทุเรียนวันนี้ที่อำเภอ กันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษบ้านซำตารมย์ คณะทัวร์จาก ที่ต่างๆนะครับมาถึงแล้วมาที่สวนสามพี่น้องอ่ะเขาก็จะมา ทางสวนสามพี่น้องก็จะจัด โต๊ะให้นั่งนะครับโต๊ะละ6ท่านนะครับ แล้วก็ทาง ร้านเขาก็จะนำทุเรียนมังคุด แล้วก็ เงาะเนี่ยมาลงเขาบอกว่ากินไม่อั้นกินได้เลยนะกินเท่าไหร่ก็กินแต่ว่าขออย่างเดียวว่าไม่ให้ห่อได้ไหมก็คือห่อไม่ได้นะครับก็คือทานอย่างเดียว มาแล้วครับทุเรียนสามพี่น้องบ้านซำตารมนี่ออเดิร์ฟด้วยนี่
อันนี้
ออเดิร์ฟ
ประเดิมเริ่ม
นี่ประเดิมเริ่มต้น ทานให้ดูสักภูสิ โอ้โห ภูไม่น้อยเนาะ ใหญ่อยู่นะ ไหนลองชิมดูสิเป็นไง
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลยใช่ไหม
หนูเอากับคนนั้นมันยาว
อื
ละอันนะมันจะพอดี
ม
กรอบนอกนุ่มในค่ะ
กรอบนอกนุ่มใน
ให้น้องคนย่าจะแซ่บ อ้าวนี่ของสวย
เอา ป้าจิ๋ว
สวยมาก
ทานให้ผมดูสิว่าจะอร่อยขนาดไหน
อร่อยมากแน่นอน
อร่อยมาก อร่อยมาก
อันนี้ให้คุณ
จ้าจ้าฝาก ตรงนี้ของผมเอาไว้ตรงนี้ก่อน ถ้าไม่กินก็คงจะหัว เป็นไงครับคุณหมอแซ่บหมอ โอ้โหทุเรียนภูเขาไฟ
สุดยอดอร่อยมากค่ะ
ดูคุณหมอนกครับ ตอนนี้เป็นไงเห็นทุเรียนแล้วอยากหรือว่าเฉยๆเหรอ
อร่อยมาก
อร่อยมาก ไอ้ทานหรือยังบอกว่าอร่อย
ยังมันน่าอร่อย
มันน่าอร่อยใช่ไหม
เดี๋ยวจะทานให้ดูเดี๋ยวจะทานให้ดู
อร่อยมากค่ะอร่อยมากกรอบนอก
กรอบนอก
ในเนื้อเนียนมากค่ะเนื้อเนียน
คุณหมอใครนี่
ใบเตย
ไหนดูซิ โอ้โห วันนี้จะเอากี่ภูวันนี้ วันนี้จะเอากี่กิโลครับเฮีย
ผมจะเอา10 กิโล
10 กิโล นี่เขาบอกว่าออเดิร์ฟก็มาแล้วยังจะมา10 กิโลอีกใช่ไหม
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในอีกแล้วภูเขาไฟภูเขาไฟ
มาจากกุชินาราย
มาจากกุชินาราย
บัวขาวค่ะ
ดูแม่ต่อยคนนี้แม่ต่อยเป็นยังไงวันนี้ ระหว่างกิน ทุเรียนกับ
สังขยา
สังขยาอะไรอร่อยกว่ากัน
ไม่สู้สังขยา
เท่ากันเหรอคะ
นะ
จ้า
วันนี้สวยเป็นพิเศษนะ
จ้า วันนี้สวยเลยค่ะ ผมก็ไม่ขาวค่ะ
เป็นไงอร่อยไหมทุเรียนภูเขาไฟ
อร่อยมากค่ะ ชอบมากมาก
เอา
รับรองไม่ผิดประวัติ
เอากี่กระสอบดีนี่
อร่อย
เอาสัก10 กระสอบ
เอาก็10 กระสอบ
อาจารย์ไม่ทานเหรอคะอร่อย
ต่อให้ต่อให้เอากระสันขอบคุณมาก
ให้เติมนิด
เอาไหนบอกว่ามากินทุเรียน อะไรจะมาแต่งหน้าอยู่บาทนี่
ทาปากก่อนเด้อ
ทาปากจะกินทุเรียนอ่ะ
ทาปากก่อนถึงจะกินนะคะ
เหรอต้องสวยก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาให้ครู อร่อยไหมแซ่บบ่
แซ่บค่ะ
แซ่บมากเลยทุเรียนภูเขาไฟระเบิด
กินมังคุดภูเขาไฟค่ะ
ภูเขาไฟลุ้นกับระเบิดที่จะเกิดขึ้น
สุดยอดค่ะ
ไม่เอาเด้อระเบิด
จะเอาแชมป์ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าปีนี้
จะเอาแชมป์เท่าไหร่ดี
10
10 ผู้
สุริยันเห็นว่ามันเหมือนละหนึ่งค่ะ
ดูสิลงมายังไม่ถึง1 นาทีเลย
ยกมือแล้วนะ ยกมือแล้ว
เป็นไงครับรสชาติ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ ทางนี้หมดแล้ว ทางนี้หมดแล้วเดี๋ยว เป็นไงครับ
อร่อยดีครับรสชาติอร่อยดี
วันนี้จะเอากี่ภูดีวันนี้
เอาซะอิ่มครับ
เอาซะอิ่ม ผมว่าคงจะได้ไม่เยอะแล้วแหละเพราะว่า
ถูกสกัดมาแล้ว
มันถูกสกัดดาวรุ่งมาแล้ว
กินมาบ้างแล้ว
นี่นักร้องเราวันนี้จะเอาเต็มที่เลยใช่ไหม
ขอบคุณนะคะที่ชม
อร่อยมากค่ะสุดยอดสุดยอด
ทำไมกินแบบผู้ดีจังเลย
เนื้อนุ่ม
แสดงว่าอิ่มมาแล้วได้กินแบบผู้ดีดิ
ของแท้ค่ะ
คุณครูประสิทธิ์ครับเป็นยังไงทำไมกินแบบนิ่มนวลซะเหลือเกิน
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย
ค่ะ
ลองกินให้ดูสิ โอ้ยกับข้ามหน่อยโป้
เยี่ยมเลยค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ ดูสิครับ
อันนี้กินเก่งนะคะหมดแล้วค่ะ
โต๊ะนี้เนี่ยโต๊ะ6นะครับ มายังไม่ถึง1 นาทีครับ เหลือแต่มุ้งลวดครับ โอ้ย
หายแวบ
จะทำสถิติ
แบบเดียว
เจ๊พอก็ยังไม่ได้กินเลยใช่ไหม
กินแล้ว
เหรอ ผมนึกว่าเพื่อนเขาอ่อนสยุมไปก่อน
หยุมสองคนกับเอื้อย
ท่านผอ.ก็บอกว่ายังไม่ได้กินสักคำเลยใช่ไหมครับ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก
ชิมแล้วตอนนี้จะชิมเงาะโรงเรียนค่ะ เหลืออย่างเดียวไม่มีเงาะอนามัย
โอ้โหเงาะอนามัยมีแต่เงาะโรงเรียนก็อยากจะเห็นเงาะอนามัยอยู่นะ มันจะรูปชงยังไงเงาะอนามัย
จะชงเคลื่อน
เห็นบอกว่าตัวนี้ลงยังไม่ถึง1 นาทีเลยครับ
หมดแล้ว
พากันลุมสกรรมไปหมดแล้วครับ
อร่อยมากเก่งอ่ะ
แสดงว่าสาวๆนี่ ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วรอไม่ได้เลยลูกๆอาหารว่าง ทำไม สวนสามพี่น้องมาเสิร์ฟทุเรียนไม่มีทุเรียนนะครับ
เสิร์ฟอาหารว่าง
เสิร์ฟอาหารว่างมีแต่เงาะกับมังคุดเท่านั้นเอง นี่ หนุ่มหล่อจาก
บัวขาว
บัวขาว ลูกชายใครคือหล่อใช่ไหม อร่อยไหมลูก อร่อย อร่อย โต๊ะนี้ก็เช่นกัน บอลลงบอลท่านได้พ่อหา10 วิอยู่
เรียกมือรวยๆอยู่นั่น
<laughs> มีแต่สาวซ้ำน้อยแย่งกันกินหมดเลย
สาวเหลือน้อย
สาวเหลือนโอ้ยังเหลือเยอะ
อันนี้เอาไว้ทีหลังอันนี้ไว้ทีหลัง
อันนี้ไว้ทีหลังใช่ไหมผมว่าอันนี้ไว้ท่าห่อซะนี่ มังคุด แล้วก็ลำไยนี่
เงาะ
เงาะ ไม่ใช่ลำไยเงาะ
นั่นนะไม่ได้ให้เพื่อนเบิ่ง
เหลืออยู่ชิ้นเดียว ให้ไอ้เงี้ยใส่กระสัง
ตอนมันละยา
ตอนมารยาท
ได้ดิเด้อจุนี่แบ่งครึ่งให้ผู้ไทยบ่ได้กิน
เอาไปเอาไปสองคนเนี่ย
ผู้ใหญ่ๆนี่ไอ้เฮียสิแบ่งให้ผมครึ่งหนึงเงินบ่
คนละครึ่งฮะ
ผมสิเอาห่อถาเมื่อกินอยู่เฮือนดอกกระสัน
มาซื้ออีกอยู่น่ะ
ไหม
ไม่พ่อแม่
เบิ่งแหน่จักสิแซ่บบ่แซ่บครับ เอามือต้วยเอาบัด
หวานมัน
อุ่นหวานมันมาสั่น
กรอบค่ะ
กรอบ
จ้ะกรอบ อร่อยผิดปกติ
มาอีกแล้วครับ รอบที่3ครับ รอบที่3
ไม่ให้พี่หมอบอกกันมาไม่เอาไม่เอา ให้พี่หมอ
ตอนนี้เกิดการแย่งกันแล้วครับ แย่งกันก็คือไม่ใช่แย่งอะไรนะกินเลยกินเลยกินเลยเพราะมันไม่ไหวแล้วมันอิ่ม
ช่องอะไรนะ
ครูสุริยันครับ
ครูสุริยัน
มิวสิ
มิวสิก
อันนี้กระด้งที่สอง
นี่กระด้งที่สองเหรอ โอ้โห กระด้งที่สองบางโต๊ะน่ะกระด้งที่สามแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอากระด้งที่สามให้ไม่ได้นะครับ
อยู่ที่เรา
คือเขาบอกว่ากินไม่อั้นแต่อยู่ที่เราว่าเราจะไหวไหม ถ้ากินมากก็ไม่ดีต่อร่างกายใช่ไหม
มันจะช็อก
แต่คราวนี้เราก็ต้องกินอันเย็นๆเข้าไปใช่ไหมนี่ มังคุดนี่เนาะเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราจะได้ไปเดินดูสวนมังคุดสวนเงาะ และสวนทุเรียน
แล้วมันก็จะย่อย
มันก็จะย่อย แล้วก็กลับมากินใหม่ <laughs> ผมว่ามันเยอะแล้วพอแล้วละมั้ง ขึ้นทั้งรถบาดนีจมเด้อบาดนี
ยัง
<laughs> เอามังคุดซะ เอายาเย็นลงไปแทนซะ นี่มังคุดก็ไปแล้วครับ2 กิโล
คนถ่ายเนี่ยกินบ้างหรือยังคะ
ยัง
ถ่ายแต่ลูกคนอื่น
มีอยู่
กินหรือยังคะ
มีอยู่กินตอนไหนก็ได้ คนท่าใหญ่
มันอร่อยนะไปชิมนะคะ
ใช่ไหมเดี๋ยวจะไปชิม
จ้า
บานนี้กินอาหารเจ กินทุเรียนบ่อิ่ม กินอาหารเจบัดนี้
นี่ข้าวเหนียว
แม่นหยังบัดนี้อาหารเจ อันนี้ไข่ผำข้าวเหนียว เอาละบัดนี้นี่ล่ะมากับผู้สาวซ้ำหน่อยกับจังซี่ล่ะกินทุเรียนหมดเป็นกิโลกับบ่แล้ว บ่แล้วข้าวเหนียว
ต้องมีข้าวเหนียว
ต้องมีข้าวเหนียว
จำหน่อยนะข้าวเหนียว
แบบ
แข็งค่ะแข็ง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 มันอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง
อย่างเนาะบัดนี้คือบอกจังซี่เนาะบัดนี้
ไม้แข็งค่ะไม้แข็ง
นี่ทุเรียนแบบแข็งไหนดูชิสักชิ้นหน่อย
อะไรค่ะ
นี่แบบแข็งครับ เดี๋ยวจะได้ลองชิมดูแต่ยังไม่ได้ชิมเลย แบบแข็ง อันเห็นนาง
แข็งมาหน่อยค่ะ
เห็นนางโซโวเซเวยุถามเนี่ยว่า
ค่ะ
ยังบ่ทันอิ่มหรือว่า
ยังไม่ อิ่มค่ะยังไม่อิ่ม เอาแบบแข็งแข็งมาหน่อยเอาแบบ
โอ้แบบแข็งแข็ง
หน่อย
โอ้ยแม่แป๋วเจ้าคือเบาไส้ผู้ใดแบบแข็งแข็งนี่
เอาแบบแข็งๆค่ะ
แบบแข็งๆค่ะนี่เราจะให้สาวสวยๆลูกสาวใบเตย ลองชิมดูสิว่าอร่อยไหม
แบบแข็งนะคะ
แบบแข็งใช่ไหมลูกอ่ะ
นอกนุ่มใน
ทานให้แบบดูว่ามันอร่อยขนาดไหน ทุเรียนภูเขาไฟ บ้านซำตารม
อาจจะทำได้
กัดคำใหญ่ๆให้พ่อดูสิใหญ่กว่านี้หน่อยได้ไหม เป็นไงรสชาติ
อร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหม เอาให้หมดเลยปะ เอาให้หมดเลย แบบกินแบบว่าไม่เป็นผู้ดีเลยไหมลูก แบบความผู้ดีแบบ
ทำไม่ได้
ทำเถอะ
โต
ทำเถอะ
เขาจะได้อยากเขาจะได้มากินด้วย
มันโตแล้ว
มันโตแล้ว
โตอีก
คำใหญ่ๆหน่อย เอาใหญ่กว่านี้
กึ่งคำใหญ่แล้วมันจะไม่อร่อยนะคะ
ใช่ไหม อันบ่เข้าใจเด้ จักมันอิ่มบ่อิ่มคือจังบ่อยากหันหลังให้กันนะแม่
พี่ก็บอกกินมูไม่แต่อื่นแม่มาเอาแม่พี่มาเอาแม่ก็ได้
ก็กินแล้วก็หันหลังให้กันจักเขียดที่หยังกันมาน้ำบดก็ยังม่วนอยู่
ไม่อยากจะจับอิ่มแล้วก็หันข้างใช่ไหม
โอ้ยนี่นะเนาะอันใดกันสร้างอิ่มแล้วหันหลังหันข้างให้กัน
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
จือบ่จือบ่
จือบ่บัดนี้ พอดิพอก็เฮ็ดเล่นเฮ็ดไปต่อยเล่นไป ต่อยเล่นไป
ตอนนี้อิ่มแล้วมันรู้สึกว่าทั้งเละทั้งขม ตอนแรกทั้งกรอบนอกนุ่มในอร่อยมาก
กินไปกินมาเลยทั้งขม
ตีสารพัด
โอ้ย
เริ่มจะนิ่งแล้วจ้ะ
นี่แหละเนาะเพราะว่าอันไหนเนาะ เป็นเซเนล ผมดูแต่ละโต๊ะรู้สึกจะเป็นผู้ดีนะ ถ้ากันเงียบคุยกันน้อยๆคุยแบบเบาๆแบบผมก็ไม่รู้ว่าพากันหิวหรือเปล่าหรือว่า
อิ่มเกินค่ะ
เพราะมันอิ่มเกินเหรอ
อิ่มตั้งแต่ลง
ใช่ไหม
เจ้าของทัวร์แล้ว
มันก็ดีอยู่เนี่ย ก็ มาเพิ่งได้กินทุเรียนนี่แหละในปีนี้นะ ถามว่าอร่อยไหม หนึ่งกลิ่นมันจะไม่ฉุนมันจะไม่แรงเหมือนทุเรียนจันทบุรี นี่ก็คือทุเรียนภูเขาไฟนะครับที่บ้านซำตารมอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ที่ดูไปเมื่อกี้เนี่ยเราก็จะเห็นคณะทัวร์ที่มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับทางอำเภอเขาวงและอำเภอกุชินารายณ์นะครับที่มากิน ทุเรียนภูเขาไฟเนี่ย น่าจะเป็นคำแรกที่ผมจะชิมลองดูเนาะว่าจะอร่อยขนาดไหน มันเป็นแบบแข็งมันจะมัน อ๋อ อันนี้ถาดที่เท่าไหร่แล้วครับ
ถาดที่4ครับ
ถาดที่4
ครับ
คิดดูนี่ก็คือคนที่จะมากินทุเรียนที่บ้านซำตารมนะ ต้องดูอายุตัวเองนะครับเห็นไหมถ้าหนุ่มๆเนี่ยอายุแค่20 กว่าปีเนี่ย ถาดที่4เขายังกินได้ แต่คุณพ่อ
นี่แหละค่ะคนถาดที่4
คุณพ่อถาดที่เท่าไหร่แล้วครับ
ดีเหมือนกัน
โอ้ แป้ว เหรอ ป้าผมยอมใจเลยที่จริงผมก็ยังไม่ได้กินสักพูหรอก
อาจารย์เอาไปสักภูไหมครับ
ไม่เป็นไรผมพอได้อยู่ นี่ไม่ใช่เด็กเสิร์ฟนะครับไอเฮียเสิร์ฟโอ้โหถาดที่เท่าไหร่ครับไอเฮีย ถาดที่เท่าไหร่ครับ นับว่าได้ แสดงว่าต้องหาถาดที่5โอ้โห ถาดที่5ครับ ไอเฮียถาดที่5ไป
แล้วครับ
ไอเฮียเสิร์ฟครับไม่ใช่เด็กเสิร์ฟครับ
เอาเย็นหรือเอาอย่างเอานิ่มหรือเอา นุ่มนอกนุ่มใน อยู่ทั้งนั้น
ยัง โอ้โห เอา อันนี้ถาดที่4หรือถาดที่5ครับนี่ก็คือบรรยากาศดีๆอยู่ที่สวนสามพี่น้องที่บ้านซำตารมอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ